วัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับใน I Seven Water กับเกม Evoland อ่า ยังไงครับ เฮ้ย ไหนครับ Language เฮ้ยเฮ้ย อีกเรื่องนี้แล้วครับโอเคครับ New Game กันเลย โอเคไหน Right key เหรอ ชึก เอาไป going right left key นี่ก็ ทรี movement นะครับ นี่ก็คือเกมเออแปดบิตนะครับ เขาบอกว่าเป็นดูจากพี่ชอเชฟมาดูแล้วก็เอามาเล่นนะครับ ก็ คือเกมที่แบบให้เห็นถึงวิวัฒนาการของ ของเกมแปดบิตนะครับว่าเอ้ยไม่ใช่เกม RPG นะครับ ว่ามันวิวัฒนาการมาเป็นยังไงบ้าง อะไรวะ Sound effect เอ้ย มีเสียงนะเว้ย ไม่มีเสียงเดินด้วย ฟังดีๆครับ อะไรครับ Smooth carry โอเคครับ น่าจะแบบว่าเดินได้ดีขึ้น นั่นมันคือกล่องอะไรวะ อยากได้เหมือนกันนะ โอเคครับ อะไรเลย ได้ดาบเลยครับเออแทงแม่ง แทงแม่ง แทง นี่เอาเอาเอาเออ แทงยับหมดครับ อะไรเอ่ย โอ้ย monster ไม่น่าเก็บเลยกู เดี๋ยวเดินเล่นก่อน เดินเล่น เดินเล่น เอา แล้วหนูจะเข้าข้างในครับ อาจจะเดินอ้อมก็ได้ ลองเดินเล่นดูครับ อยากได้ อยากรู้ว่าข้างในมันคืออะไรครับ เฮ้ย มีอะไรด้วย นี่ก็อาสตา มันคืออะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ครับ อืม อืม ฟันม่วงหมดครับ เยี่ยมอะไรเนี่ย ไม่อยากจะรู้แล้ว ออกโทแรกเหรอ มันเป็นการ์ดนะครับ <laughs> โคตรเกม RPG สมัยก่อนนะแปดบิต นี่สมัยไหนไม่รู้นะครับ อยากได้ข้อมูลพี่ชอเชฟครับ อยากได้ข้อมูลพี่ชอเชฟเท่านั้น กูให้ข้อมูลไม่ได้นะครับ นี่อะไร อะไร แทงแม่ง แทงแม่ง อะไรครับ เฮ้ย มีเพลงแล้วเว้ย เออ ไว้ก่อนเลยกันครับ ซนนะครับ ตัน เยี่ยม โอเค เราก็เดินขึ้นข้างบนดีกว่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ได้ save point นะครับ นี่คือเจ้าสิ่งนี้นี่เองครับ save point What the fuck ได้สไตล์แล้วนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ฮะ แบทข้างคาวนะครับ มันคืออะไรวะ อ๋อ เออ เอ smooth carry เพิ่ง เพิ่งสังเกตนะว่าความจริงแล้ว เฮ้ย ได้สีเลย สิบหกสีนะครับ สมมติ carry แล้วก็คือแบบว่ามุมกล้องมันจะอยู่กับเรานะแบบมุมกล้องมันจะไม่ได้ไอเนี่ย ไม่ได้แบบเลื่อนไปเหมือนตอนแรกๆนะครับ เออไม่กูมาทำไมเนี่ย เริ่มลายตาว่ะแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมทั้งนั้นเลย โอเคครับ อืม อืม เฮ้ยเอ้ยอะไรข้างเข้าอ่ะ ฮะอุ้ย อ๋อตายเลย เยี่ยม มาถึงก็ตายซะแล้ว save ใหม่ครับ รู้สึกยังไม่ได้เก็บไปข้างบนนั่นไง Fuck you very much ได้ดาวครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ไม่สน จิม ยังไงก็ได้แบทแล้วนะแบทโต บัตโอเคครับ ต้องไม่ลืม save ครับ กำ เยี่ยม เนาะโอ้ โอเคครับ ทีนี้ก็ได้สีแล้วครับ ได้สีแล้วก็กลับไป save ใหม่ เยี่ยม เยี่ยม อืม อืมเอ้ยเอ้ยปลาหมึกเหรอ อืม ข้างล่างไม่มีอะไร ข้างล่างไม่มีอะไร ไปครับไป อือ อืม มันเป็นเกม แอล อาร์ พี จี ที่แบบเก่ามากอะบอกตรงว่าผมเกิดไม่ทันนะครับ อืม จะไฟเหรอครับ โอเคครับ จะไฟเหรอครับ ทางนี้มีอะไรไหมนะ มี save โอเคครับ อีกฝั่งไม่ได้เห็นนะ ยังไม่เห็น อาจจะมีอะไรอยู่ก็เป็นได้ครับ ไม่มี โอเคไป โคตรเหลี่ยมเลยว่ะบอกตรง <laughs> แบบไม่เหลี่ยมธรรมดามันเหลี่ยมเหี้ยๆเลยครับ คือมัน เอ้ย อะไรวะ ดาวอีกแล้ว อันนี้ได้ในเรื่องนะครับ ก็ หลังจากที่หนึ่งพันปีผ่านไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีกำเนิดเกี่ยวกับความมืดนะครับ แล้วมันก็โผล่มาอะไรอย่างนี้นะครับ ในโลกที่ชื่อว่าอเวลันเดีย เออ มีนักรบมังกรนะครับ ประกอบผจญภัยทั่วโลกเพื่อสู้กับความชั่วร้ายนะครับ อืม ธุรกิจ ที่โอเคครับ คุณได้ storyline โอเคครับ ก็ในเรื่อง โอ๊ย ฟันได้ไหมเนี่ย จะไปไหนครับ เฮ้ย สองร้อยห้าสิบหกสีเลยครับ เยี่ยมครับ nice แต่กูแสบตาเหมือนเดิมเลยวะอืม อะไรครับ จะไฟเปล่า อะไรวะ ใส่ panel ใส่ panel อุ้ย เอื้อ ตายเลย <laughs> เยี่ยม คืออยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเคครับ ข้ามข้ามข้าม เร็วๆหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย มันมีดาวอยู่ข้างบน โอ้ย โอเคครับ โอ้ยติดกระบองเพชร เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวอือหือกวนตีน เริ่มใหม่แล้ว โอเคครับกูไม่เก็บแม่งแล้วไอ้เรื่องเนื้อเรื่องอะ ตายจนไม่รู้จะอ่านกี่รอบกี่รอบก็ไม่รู้ครับ กี่หานี่เอ้ากวนตีน ครับ อืม ผมไวกว่าที่คิดนะครับ ไวในความหมายอื่นนะครับไม่ได้ความหมายนี้นะเฮ้ย โอเคครับเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าจะเข้ามาแล้วจะเข้ามาแล้วอืออะไรวะ ไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเราก็เดินต่อไปครับ เอ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอืม รู้สึกมันอะไรวะ I can walk where tie to part of the edge เอ้ยเอ้ยมันมีทางผ่านไปทางนั้นด้วยครับ ไม่ไปอ๋อ การเดินที่ smoothly ขึ้นนะครับ อยากไปข้างบนนะครับอยากไปข้างบนนะ save เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ มีกล่องด้วย ไปดูของนะครับกดแท็บเพื่อดูของนะครับ ก็มีแค่ดาบเอ้ยอะไรวะ อืม ว่าไงครับ เยี่ยม เออ ความจริงเพื่อความปลอดภัย save ก่อนอุ้ย คุณนึกว่าตัวกูเองตาย ตกใจหมดโอ้ย อ่า มีแบบ overworld ด้วยครับ โดไปอ่ะ เฮ้ยตกใจหมดอะไร slime โอ้โหโคตรพื้นฐานนะครับ ตีเก้า ตีเจ็ดเอาเยี่ยมครับ ทำไมตอนแรกมึงไม่ตีตั้งแต่ห้าสิบครับฮะ เดียวอ่ะ มีโจโกโบด้วยอีอีมก ตีสิอุ้ยมันตีดับอุ้ย double double เหรอฮะ เดี๋ยวไม่ตายด้วย อืมเยี่ยมครับ สไลม์มันกะโหลกครับควายกะโหลกอื้อ เยี่ยมครับบ๊ายบายครับสไลม์เฮ้ ร้อยกิวตัวละห้าสิบอ่ะ อ๋อได้โหมดแบบนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ได้มองง่ายขึ้นหน่อย อะไรวะ First name ที่นี่คือ Med Down Med Down อ่านอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยสี่ขุนศึกไอ้สัตว์ ตอดดิ อืม เอาเอาอืม ไปไหนครับ เออ ก่อนอื่น save ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน เยี่ยม หมั่น save บ่อยๆ เกม RPG เป็นเกมที่ต้อง save ครับ อุ้ย มันเดินเข้ามาแล้ว มันเดินเข้ามาแล้ว อืม อือ เอาอ้วกวนตีน โอ้ย ตายมาหลายรอบเลยครับ ทั้งที่ คือเริ่มฟันไอ้นี่มาบ่อยๆแล้ว ทำไมกูยังตายวะ เส้นอะไรวะนะฮะ เห็นเส้นไหมครับ อืม ฉลาดแล้ว อ่าอ่า อุ้ยอุ้ย เรื่องนี้มันสู้อ่ะ อืม เยี่ยม เห็นเส้นไหมครับ เส้น เส้น เส้นเนี่ย เส้นอะไรวะ อุ้ย โด โอ้ย กี่รอบไปเนี่ย จิ้มจิ้ม โอเคครับ ไม่ได้เล่นเกมแนวอันนี้มานานเลยครับ เอาไม่โดนว่าวเหรอ ว่าวเหรอ ว่าวเหรอ เยี่ยมครับ เดชบ็อกอะไรวะ เฮ้ย พรภูปปปาปาปูนิก้า ปาปูนิก้า ปาปูนิวกินีปะถุย ปาปูนิก้านะครับ อะไรวะ เฮ้ย เอ็ม บี ซี เด้อ ไม่คุยกับเด็ก ไอ้เหี้ยนี่กวนตีน เออ เออ มาเล่นกับอย่ามาทำอะไรกับกูนะ ไปเล่นแถวนั้นไป ไปเล่นกับเด็กนะ เป็นกวนตีนกวนตีน เห็นกูเป็นเด็ก โอเค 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 เอ้ยเอ้ยผู้หญิงเว้ย ผู้หญิง มึงทำอะไรที่นี่เนี่ย เด็กก็ควรจะไปนอน เอ้า ไล่กูไปนอน ฮะ ไม่ใช่เด็กที่ ถ้าเกิดเธอ เธอไม่ใช่เด็กดี เอ่อ จีฟ้าแห่งความชั่วร้าย ผีจะมาหาแล้วก็แดกมึง มันเป็นเด็กไม่ดีนะครับ โอเคครับ แม่งหลอกเด็กนั่น โทษทีกูไม่คุยกับเด็ก เฮียเอ็กหนาเนี่ยฮะ เห็นกูเป็นเด็กไปหมด เนี่ยเล่นกับเด็กเหมือนกันแบบ ผู้ใหญ่แม่งไม่หนุกหรอก เอาไปเล่นกับเด็กด้วยกันเดียว อะไรวะ แม่งก็แค่กินแล้วก็นอน ไม่อยากให้เป็นเด็กเลยครับ แต่ว่า ความร่วงหล่นอะไรวะเนี่ย ฉันกลัวมากที่จะกลับไป มันมืดข้างล่าง อะไรวะ It's too dark อะไรวะ อะไรวะ เดินเล่นก่อนนะ เดินเล่นก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ Enter house โอเค อย่างนี้แล้วก็ไม่ไม่เหลือครับไม่เหลือ เฮ้ยอะไรวะ Innkeeper อ๋อพนักงานนะพนักงานอะ ไม่ครับอืมนี่ดูเลยนี่พักสักหน่อยไหม แค่สิบกิวอ่ะพักครับพักพักก็พัก เฮ้ยครับแล้วก็ตื่นมาสดใสเหมือนใหม่ครับมีอะไรไหมไม่มีครับ โอเคดูแท็บหน่อยครับ อืม อืม Attack แปดห้าเถอะ Attack แปดเนี่ยนะครับ โอเคครับ นี่อะไรครับเข้าครับเข้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ Shopkeeper คนขายของคนขายของ โทษทีนะนี่มันเป็นดาบนะครับดาบจริงๆไม่ควรขายให้เด็กเอา เออเด็กก็เด็กงอนไล่ <laughs> มันบอกว่าอะไรลึกๆข้างล่างนะครับ มันมืดด้วยน่าจะเป็นเออเนี่ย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  ไปก่อนเข้าบ้านแม่งก่อนนะ Maybe there's something in there ล็อกครับแต่บางทีจะมีอะไรอยู่ข้างในก็ได้ อืม ลงไปข้างล่างเหรอ ระวังตัวเองนะมันมืดมากเลยลงไม่สนนะไม่สน The Secret Place Down the Well อะไรครับเจอผลกลมโกมุ จะกินไหมแดกครับเรียบร้อยครับ ยังไงเอ้ยยืดเห็นเห็น เฮ้ย เอ้ย The Ground Teller ก็ใช้ได้อยู่อ่ะอันที่จริง รายการโวมนะเวิร์ม อะไรวะฮะ ก็เล่นมานานแค่ไหนเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็เริ่มเบื่อแล้วอ่าไม่ใช่เด็กครับ มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอกทางเหนือนะทางเหนือทีนี้เราจะฟังเสียง เด็กผู้หญิง ใช่เพื่อนเธอหรือเปล่า ไปทางนั้นเด็กผู้หญิงทางนั้น โอเคครับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับเราต้องไปช่วยเด็กผู้หญิงมั้ง เราจะพูดกันนั้นยังไงกับเราเนี่ย ขอต้อนรับสู่ปาปูนิก้า ขอต้อนรับสู่บ้านบ้านปูนิก้า อยู่ตรงนี้แล้วก็เออ enjoy กับแม่งแล้วก็อยู่กับเราซะเถอะเอา ใหญ่ยังไม่หนุกหรอกครับ พูดประโยคเดิมนี่ว่า ฮะ อ่ะกำ ครับทีนี้เราก็ มา โอเคครับจะซื้ออะไรซื้อดาบที่ใหญ่ขึ้นครับ ซื้ออะไรอีกจะซื้ออะไรดีครับสี่สิบกิลเฮ้ยกูจนแล้วอะกลับกลับกลับ ขายดีฟังก์ชันไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไป เจอเด็กผู้หญิงก่อนแล้วกัน แล้วก็หาที่ปลอดภัยแล้วผมค่อย save ดีกว่าเนอะ โอเคโอเคป่ะครับโอเคป่ะ เยี่ยมครับเยี่ยมไปเลย อืม ไหน ให้กูทำอะไร เอ้ย นี่อะไรครับ บ้านมีบ้านอยู่แถวนี้ด้วย โด เอ้ย คืออะไรครับ คืออะไร การ์ดทอล์ก นี่มันคือบ้านใครครับฮะ การ์ดทอล์ก มันคือบ้านไหนครับ หรือกูควรจะซื้อโล่ด้วย จะไปซื้อโล่จากไหนครับ ต้อง ลงดันตีเจียนอีกอะฮะ โอเคได้ครับ ไปแสวงหาโชคกันเถอะครับ มาเลยครับ มาเลย มาเดี๋ยวก็เจอ อุ้ยสไลด์สองตัว มันก็โหลกครับ ยี่แปด มันตีผมครับ เอาไปกินบ้างครับ อื้อ หลับไปครับ ได้มาร้อยกิวแล้ว โอเคครับ ไปซื้อเกาะกันดีกว่า ไปเดินเล่นอีกเดี๋ยว เดี๋ยวก็เจอก็ อืม ได้ ไม่อ่านคำ อุ้ย เกือบก็บอกว่า โดน เยี่ยม ห้าสิบกิวเอง ตัวละห้าสิบแน่เลยครับ อาโพนิก้าวิลเลจ โอเคครับ นี่คือ shopkeeper นะครับ อืม เย่ เหลือสี่สิบคิวแล้ว กด tab ดูนะครับ มีอะไรบ้าง ตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอกระเป๋าอะ ฮะ เดี๋ยวโจมตีตอนนี้ยี่สิบครับ ป้องกันห้า ป้องกันห้า ไม่ไหวเลยจริงๆครับ โอเคครับ ทางออกไปแล้ว แสดงว่าเราพร้อมที่ออกไปแล้วครับ คือเราต้องมีเกาะนั่นเองนะครับ เย่ ไป แสวงโชคกัน นี่มีกล่องด้วยครับ บอสไฟใช่ปะเนี่ย เฮ้ย มีผู้หญิงนอนอยู่ เหมือนเธอจะถูกโจมตีจากผู้นี้นะ โอ๊ย มันตีกูมาแล้ว อือหือ อือหือ จะเอาอะครับ อือหือ อือหือ มีโจมตีเทียสองเทียสี่ เข้ามาเลยครับ เข้ามาครับไอ้ตุ่น เสียงใครวะ ร้อยแปดสิบเนี่ย อ๋อโอเคครับ คุณไม่ช่วยฉันจากพวกตรงนั้นนะ ฉันต้องการหาแผนที่อยู่ในถ้ำ น่าจะช่วยหมู่บ้านเธอ ช่วยไหมไม่ มันบังคับนะครับ โอเค ฉันชื่อ ชื่อวิทาเคลิส เคลิส ไม่ ไม่เอาครับ เคลิส อ่านยาก อ่านยากครับ ชื่อ ชื่ออะไรดีวะ ชื่อ ชื่อ ช่วงนี้ ช่วงนี้ติ่งเยอะครับ ชื่อติ่งแล้วกัน T ติ่ง ติ่ง T I N G ติ่ง โอเคครับ ชื่อติ่ง ชื่อติ่ง G อะไรวะ อ๋อ E โอเคครับ ชื่อติ่ง ติ่ง ติ่งจอยร่วมทีมเลยครับติ่งโอเคครับติ่งจอยกับทีมแล้วครับมี dungeon โอเคเข้าเลยดีกว่า ไม่รีบร้อนครับ คริสตัลเส้นหาเลยเอา เราต้องหาคริสตัลนะครับเพราะพลังของมันจะเปลี่ยน อะไรอะไรเออเปลี่ยนโลกได้เลยเหรอว้าว สู้กับพวกปีศาจนะแล้วก็ไปที่หมู่บ้านฉันหลังจากนั้น I just noticed that I forgot to เอ้ยลืมถามเลยว่าชื่ออะไรครับ คลิงเหรอ ไม่ไม่เอาครับชื่อคลิงมันไม่ดีครับ ชื่อคลิงมันโหลไปครับชื่ออะไรดีวะ นี่ติ่งอันนี้ก็ ผู้หญิงติ่งเยอะ <laughs> ผู้ชายเออชื่ออะไรดีวะ โจฮาน <laughs> เฮ้ยไม่เอาเดียคิดคิดเดีย ชื่อตะกี้มันชื่อเลยนะ คลิงเนี่ย คลิงไม่เอาครับ มีคนมีคลาสครับมีคนมีคลาส โอเคครับอาอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ โอเคครับคลาสเย่ เยี่ยม ถูได้ชื่อแล้วอืม ตรงนี้มีอะไรเอ่ยไม่มีนะ โอเคครับโอเคไป มันคืออะไร Cave Monster อืมเยี่ยมอุ้ยเจอถึงก็เจอเลยเหรอ อุ้ย อืมตีเหรออืม เอ่อ ฮิวเดียวครับ เฮ้ยทำไมตีแผ่อีติ่งวะฮะ อืม ร้อยยี่สิบเนี่ยครับแสดงว่าตัวละหกสิบจริงๆกำ เนาะกลับคงไม่เจอนะครับ เยี่ยม อุ้ย เจอเลย อุ้ยอุ้ยอืมแต่ช่างมันเถอะครับตีกันคนละสามคนละสาม เปลี่ยนเป็นสายฮิวแล้วกัน เออเยี่ยมขวัญกูดีดีแล้วครับเลือดกูเยอะ ร้อยยี่สิบกิวครับแสดงว่าอันนี้ตัวละหกสิบเยี่ยม เฮ้ยได้ poison เว้ย ไม่มีอะไรอ่ะ อืม เข้ามาครับ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกดอะไรวะ กด backspace ถอยโอเคครับฮิวเดี๋ยวฮิว กลัวติ่งตายอุ้ยมึงตีติ่งทำไมเนี่ยทำไมมึงไม่ตีติ่ง โอเคครับเจอ potion แล้ว อ่าได้ห้าสิบไง โอเคครับ ก็ยังไม่ถึงที่ปลอดภัยเลยครับก็ โอเคครับก็ในเรื่องอะไรอ่ะ เยี่ยมเอ้ยตัวอะไรคอบบ้าเซโร่ ตัวแดงเหรอยี่สิบเจ็ดอ้าวตายแล้ว เยี่ยมครับด้วยความไว เฮ้ยอะไรอะ อ้าวกำ โอ๊ย มึงล่อกูเข้ามาครับอุ้ย อืม ไม่ไปครับ ตีมั้งครับตีตีตีสิบ อุ้ยโดนตีกลับช่วยครับช่วยช่วย ติ่งดี สิบเนี่ยได้ร้อยยี่สิบแล้ว เยี่ยม เฮ้ยอะไรวะ อี เอ็ก พอมตายได้เพื่อ เอ็ก พี สู้กันตั้งนานไม่ได้เลยเลยโอเคครับก็ยังดีได้เงิน เอื้อ อุ๊ยอืมช่างแม่งครับตีคนละสาม ติ่งตีมั้ง เก้า ติ่งโจมตีกับ อืม เยี่ยมร้อยสี่แล้วก็สี่นะครับต้องสี่ อี เอ็ก พี เนี่ย ดีใจดีไหมเนี่ย โอเค กำ อืมอืมอะไรวะมิดมีมิสด้วย ฮิวก่อนเลยครับ ไม่รู้ว่ามันโจมตีอะไรอุ้ยคอแค่ห้าเองเว้ยกะโหลก เยี่ยม ไม่น่ากดวิแคปดูเลเวลสองครับก็เลเวลสองด้วยครับ เยี่ยมครับติ่งก็เลเวลสองเลยครับ อืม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  อีกแล้วเหรอให้กูถึงเข้าถึงของก่อนไม่ได้ฮะอืมสิบสี่ครับเฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายเหรอติ่งตีตีตีหนึ่งโอ้โหเยี่ยมเลย อยากจะร้องไห้เหลือเกินครับ ตีสองด้วย มีหน้ามาดีใจอีก กูเดินมาเพื่อเอาดาว ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือหาอะไร ตัวเดียวไม่กลัว ยี่สิบเวฟเลย มาเดินดูครับเราโจมตีค่าโจมตีคงที่ยี่สิบเอ็ด ติ่งค่าโจมตีที่ห้า โอ้ยกูอยากจะบ้าตาย เฮ้ยมี life potion นะ เยี่ยมครับ ก็ save ไปด้วยก็ไหนๆก็ save ไปด้วยเลยครับ มีอะไรอีกปะวะ ให้กูสำรวจหน่อยไม่ได้ครับฮะฮะ ติ่งตีเลยอื้อเก้ากำ อืมยี่สิบเอ็ดหลับไปครับเออเลเวลสามแล้วเว้ย ข้างล่างมีอะไรครับมีอะไรฮะ อะไรเนี่ย อุ้ยเจอกล่อง อู้อู้อือหือ เจอลุมลุมเหรอครับ อืม อือหือไม่เอาเดี๋ยว item ไม่เอาเดี๋ยวเออตีตีเถอะ สิบสองเอ้ยเยี่ยมครับคราวนี้ตีเยอะดิสคาเวนตัวหาอะไรครับ อะไรเนี่ย เกิดอะไรบางอย่างขึ้นแต่ที่ไหนก็ไม่รู้ ที่ไหนก็ไม่รู้ใช้คำนี้อะกลัว อีกแล้วเหรอโอ้ยตีหนึ่งกับกูแต่ตีติ่งสี่ ติ่งตีเลย สิบสามเยี่ยมรู้สึกเดี๋ยวจะตายที่ประมาณโดนตีที่สิบก็น่าตายแล้วมั้งครับ อืม เธอปลุก guardian ของ มึงปลุก guardian ของคริสตันขึ้นมาแล้ว Fuck this look this one look powerful แม่งดูมีพลังมาก เขาเป็นผู้พิทักษ์ของคริสตัลในหลายร้อยปีมานี้แต่ดูเหมือนว่าจะอะไรวะ มีพลังของปีศาจครอบคลุมอยู่ Most like some evil อืมดูใช่พลังนี้แหละที่จะโจมตีบ้านฉันหมู่บ้านเกิดฉัน อ่า ไหนครับ โอเค เอาคริสตัลแล้วเราก็จะได้พลังต่อสู้ อืม ฟังดูเป็นแผนที่ดีนี่ ตีก่อนเลยครับ อืม ยี่สิบ อืม หกแปด หุย ตีเลยครับ ยี่สิบสาม อุ้ย มึงตีติ่งเหรอครับ ฮะ ตีติ่งเหรอ ตีติ่งเหรอ ทำไมมึงตีแต่ติ่งวะ เดี๋ยวติ่งกูตาย เออ ยี่สิบสองครับ เอ้ยเอ้ย ไม่ได้ครับ ท่านี้ดูพี่เชฟแล้วไม่ได้ครับ ไม่ได้ มันไม่ได้จริงๆครับ รอจังหวะครับ รอมันหายกัน เยี่ยมนี่ตีแม่ง อืม ไม่ต้องเดี๋ยว ตีมั่ง เจ็ด กูอยากลองงาน โอ้ตีติ่งขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวติ่งก็ตายแล้วครับ ถึงติ่งมันจะแต่ผมไม่ชอบติ่งก็โอ้ยี่สิบห้า เดี๋ยวติ่งตายครับ เดี๋ยวติ่งตาย อืม ยี่สิบสาม ไม่ได้ครับ ท่านี้ไม่ได้ ใครเมจิก ฮิว ฮิวก่อนเลยครับ โอเค พร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ตีแม่ง ยี่สิบสี่ครับ อืม หน้าสั่นนะ หน้าสั่น ตีมั่ง แปด อุ้ย ตายแล้ว โห ได้สิ่งน้อยคิวแล้วเป็นจิ๋วนี้ครับ เราขึ้นไปเลเวลสี่นะครับ แล้วสิ่งก็ขึ้นเลเวลสี่ด้วย โอเค พลังคริสตัลมาแล้ว เยี่ยมแบบ nice nice ยังไง อุ้ย เฮ้ย ได้ สามดี ด้วยเว้ย พลังของคริสตัลมันช่างมหัศจรรย์จริงๆ นะฉันรู้สึกสามารถสู้กับพลังอำนาจมืดได้แล้ว ฉันจะกลับไปที่หมู่บ้านเกิดฉัน แต่ว่า เราจะต้องข้าม เนราไมล์นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ขอบคุณที่ช่วย นายเป็นวีรบุรุษของฉัน อ้าว มึงจะจากกูไปแล้วครับ โอเคครับ ช่วยไม่ได้ครับ อ่ะ ไปครับ ไปกันไป เอ้ย อีโด อีโด เฮ้ย จะเก็บอะ โอเคครับ ได้เพลงสิบหกด้วยเว้ย อืม ได้หัวใจเลยครับ คือตอนนี้กูอยากเซฟมากครับ แล้วก็รีบตัด part เลยเนี่ย เกรียนอยู่แล้วครับ โคตรสิบหกบิตอะ อะไรไหม ไฟดาว โอเคครับ มันเริ่มดีขึ้นมาแล้ว เป็นสามมิติอย่างนี้ อะไรอะไร ซอมบ้า ซอมบี้แบบ ซอมบี้ ซอสเผ็ด ซอสเผ็ด ซอสเผ็ดพอง โอเคครับเยี่ยมเดินต่อไปครับอืม อะไรครับค้างคาวหน้าตาปัญญาอ่อนมากอื้อ อุ้ยโดนโดนฟันอืมโดนตัวปัญญาอ่อนฟันแล้ว อืมจะไปไหนครับฮะ เข้ามาครับผีร้าย อ่าข้างอะไรครับข้างสวย อุ้ย มันกดฟันแบบรัวๆไม่ได้ครับ เฮ้ยเมื่อไหร่กูจะเจอจุด save วะฮะ อุ้ย จะเอาครับฮะ เฮ้ยกดสองทีได้ครับ เยี่ยมมาก่อนไข่ พิกเซลด้วย โอ้เยี่ยมเลยครับ ละเอียดขึ้นนะครับละเอียดขึ้น โอเคครับเราต้องไปไหนเนี่ย อืม เฮ้ย ที่นี่มันคุ้นๆ เราสามารถผ่านมาได้ครับ นี่มันคุ้นๆนะ อืม อะไรครับจะเอาเหรอจะไฟเหรอ อืมจะไฟเหรอครับ นี่คุ้นๆครับ ฉากมันคุ้นๆเนี่ยใครจำได้บ้างจะไปไหนฮะ โอเคครับเรามาอยู่บนทางใจอะไรเนี่ย เยี่ยม รู้แล้วอะไร คุ้นยังครับ โอเคครับในที่สุดก็เจอจุด save ทีครับสำหรับ part นี้นะก็ต้องจบกันเท่านี้ครับ part หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเข้าไปเลย